สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนดาวโจนปกติ ดาวโจน วี ไอ พี นะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้ค่ะมาพอกันคือเก่านะครับหลังจาก <coughs> กินข้าวแลงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ผลประกาศของฮานอยเพิ่นก็ประกาศเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องก็ เฮาก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ งวดประจำวันที่สิบ นะครับ <coughs> งวดประจำวันที่สิบเอ็ดนะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแนวทางของเซียนขอนแก่นหุ้นน้อยรวมราวดาวโจรดาวโจรปกติดาวโจร วี ไอ พี นะครับอ่าสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ <coughs> ก่อนที่จะไปวางแนวทางวันที่สิบเอ็ดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นกสิขอสรุปแนวทางวันที่สิบเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับอ่า เลขเด่นวิ่งรูดอ่ะก่อนอื่นนะครับพี่น้องอ่าเซียนขอนแก่นนี่ก็ อ่าเป็นคนอารมณ์ดีนะครับพี่น้องบ่ได้เครียดบ่ได้ซีเรียสอย่างนะครับก็เพื่อพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี เครียดหรือว่าซีเรียสนะครับก็ เอากลับมา relax เนาะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นนี่อ่ะคนเป็นคนอารมณ์ดีนะครับพี่น้องเด้ออ่า <coughs> จังใดก็แล้วแต่นะครับพี่น้องเนาะอ่า เซียนขอนแก่นเป็นคนอารมณ์ดีพี่น้องคนใดเครียดก็บ่ต้องเครียดนะครับพี่น้องอ่ามาชมคลิปของเซียนขอนแก่นครับผม มาเบิ่งแนวได้ทั้งแนวทางพร้อมเลยครับพี่น้องอ่าได้ทั้งความสนุกความบันเทิงพร้อมอ่าสำหรับท่านใดที่บ่ชอบนะครับก็ผ่านนะครับพี่น้องเนาะท่านใดบ่ชอบก็ผ่านสำหรับท่านใดชอบความสนุกสนานหรือว่าอ่า รีแลกซ์นะครับหรือว่าคลายเครียดนะครับสำหรับท่านใดที่คลายเครียดหรือว่าที่มีความเครียดนะครับก็มา relax กันได้นะครับเป็น คลิปที่เซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับก็ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับรับชมจะได้บ่มีความเครียดนะครับจะได้สนุกสนานไป นะครับจะได้มีความสุขอ่านะครับผมสำหรับเซียนขอนแก่นแล้วนะเป็นคนอารมณ์ดีนะครับพี่น้องอ่า อ่าพ่อแม่พี่น้องคงสิบ่ว่าหยังกันเนาะครับเพราะว่าอ่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องมีรอยยิ้มนะครับผมอยากเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่พี่น้องอ่า ทางช่องนะครับพี่น้องครับอ่าสำหรับเซียนขอนแก่นมื้อนี้ก็อ่าก่อนอื่นนะครับพี่น้องเฮาก็มาสรุปแนวทางกันก่อนนะครับ วันที่ สิบ เดือนสาม วันที่ สิบ เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ เด่นวิ่งรูดแปดกับเจ็ดนะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดแปดกับเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นกันเด่นให้ไปที่วิ่งรูดแปดนะครับพี่น้อง สำหรับท่านใดบ่ชอบวิ่งรูดแปดก็วิ่งรูดเจ็ดนะครับพี่น้องครับอ่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดมีมาให้เห็นแน่นอนสำหรับวิ่งรูดแปดนะครับผมวิ่งรูดแปดวิ่งรูดเจ็ดนะครับพี่น้องมีมาให้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นหรือท่านใดที่มีทุนเยอะนะครับพี่น้องท่านใดที่มีทุนหลายนะครับพี่น้องก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าหรือว่าท่านใดที่มีทุนหน่อยนะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นก็ให้ไป ที่เซียนขอนแก่นเน้นให้ก็แล้วกันนะครับเนาะ ตรงที่เซียนขอนแก่นเน้นให้ว่าสี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายนะครับพี่น้องเนาะ จอเน้นๆไปเลยนะครับสำหรับทุนหน่อยนะครับพี่น้องแต่เซียนขอนแก่นก็อยากให้ตรงที่กันทุนนะครับตรงกลางนะครับตรงกลางที่เซียนขอนแก่นย้ำเสมอนะครับว่าต้องกันทุนนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าสิบมานะครับพี่น้องมันก็มาเห็นเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นตรงที่กันทุนนะครับพี่น้องอ่ะ สำหรับอ่าสำหรับเลขเด่นนะครับกำลังวันเด้อครับพี่น้องเด้อเลขเด่นกำลังวันเซียนขอนแก่นก็วางให้เป็นที่เรียบร้อยหนึ่ง สี่ หก แปดนะครับสามารถที่จะนำมาจับวินกันได้เด้อครับน้องครับเอามาวินกันกันได้ที่เก่าเด้อครับพี่น้องเด้อต้องมีมาเห็นแน่นอนครับโบน้อยใดกับน้อยหนึ่งมาให้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับเลขเด่นกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับเด่นวิ่งรูดแปดนะครับก็ จับคู่ไปที่ อ่าแปดเจ็ดนะครับแล้วก็แปดแปดเจ็ดเจ็ดนะครับเบิ้ลแปดแปดเจ็ดเจ็ดนะครับพี่น้องเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดวิ่งรูดแปดนะครับนะครับจับคู่ไปที่ วิ่งรูดแปดจับคู่ไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่แล้วก็แปดห้านะครับพี่น้องแปดสี่นะครับพี่น้องเนาะถึงแปดสี่นะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นก็ เบาเลยไปเลยนะครับพี่น้องเนาะสำหรับวิ่งรูดเจ็ดนะครับก็ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามแล้วก็ตามมาด้วยเจ็ดสี่นะครับสำหรับเจาะเน้นๆนะครับวิ่งรูดแปดก็คือแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามแล้วก็แปดสี่นะครับพี่น้องส่วนวิ่งรูดเจ็ดนะครับเจาะเน้นๆไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่นะครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นเน้นให้สี่คู่หน้านะครับสี่คู่ท้ายนะครับพี่น้องเด้อเน้นไปให้สี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายนะครับพี่น้องสำหรับเลขเด่นกำลังวันกันหนึ่ง สี่ หก แปดนะครับพี่น้องสามารถที่ไปวิ่งกันได้หรือไปจับกับตัวเด่นของเซียนขอนแก่นนะครับเลขเด่นประจำวันไปจับชนกันกับเลขเด่นอ่า ที่เซียนขอนแก่นเจาะมาหายเน้นมาหานะครับเด่นวิ่งรูดนะครับ แปดกับเจ็ดนะครับเอามาจับกันได้เลยครับเซียนขอนแก่นก็บอกแล้วนะครับพี่น้องเนาะว่า จับได้เลยนะครับ เพราะว่าแปดหนึ่งเซียนขอนแก่นก็มีอยู่ในที่จับคู่แล้วเรียบร้อยแล้วก็แปดสี่ก็มีในจับคู่ไปเรียบร้อยนะครับ แปดหกยังไม่มีก็กันทุนกันไว้นะครับพี่น้องกันไว้เด้อครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับบอกให้พี่น้องให้พี่น้องครับกันไว้นะครับ แล้วก็มาเบิ่งกันต่อครับแล้วก็ แปดแปดค่ะเซียนขอนแก่นก็จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับ วิ่งรูดเจ็ดนะครับพี่น้องก็ เจ็ดหนึ่งมีเป็นที่เรียบร้อยจับคู่ให้เรียบร้อยเซียนขอนแก่นจับให้เป็นที่เรียบร้อยเจ็ดสี่แล้วก็ กันไว้เจ็ด หกนะครับพี่น้องส่วนเจ็ดแปดค่ะมีแปดเจ็ดอยู่แล้วนะครับพี่น้อง <coughs> ก็ตรงที่ <coughs> นะครับพี่น้องที่จับคู่กันไว้ก็คือ แปดหกนะครับน้อง แปดหกเจ็ดหกนะครับอ่าสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผมมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับเด่นสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ลาวสตาร์นะครับพี่น้องเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพี่น้องครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ บนนะครับหกแปดศูนย์ล่างสองเจ็ดอ่ะเอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง อ่ะบนนะครับพี่น้องครับ ลาวสตาร์นะครับพี่น้องหกแปดศูนย์ ล่างสองเจ็ดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งบนนะครับแปดนะครับ จอดเน้นไปที่แปดศูนย์นะครับตรงๆนะครับพี่น้องก็ดีใจน้ำพี่น้องเด้อครับเซียนขอนแก่นจอให้เน้นๆสี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายนะครับก็เข้าไปที่แปดศูนย์นะครับบนนะครับตรงๆนะครับพี่น้องอ่าส่วนล่างนะครับพี่น้องส่วนล่างก็ อ่าเซียนขอนแก่นเข้าไปที่เจาะ สองเจ็ดนะครับให้เจ็ดสองอ่าเซียนขอนแก่นให้เจ็ดสองมาสองเจ็ดนะครับตรงกันทุนพอดีเลยครับพี่น้องเด้อเห็นไหมเนี่ย ที่เซียนขอนแก่นได้บอกพี่น้องไปว่า ห้ามทิ้งนะครับกันทุนนะครับพี่น้องกันทุนนะครับผมเซียนขอนแก่นจอให้ไปที่สองเจ็ดสองมาสองเจ็ดนะครับพี่น้องก็ถือว่าเข่าคือเก่านะครับพี่น้องก็ดีใจน้ำพี่น้องนะครับดีใจน้ำ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยครับวันนี้สำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมนะครับพี่น้องอ่าเอากลับมาตามกันต่อนะครับนอยรอบพิเศษนะครับพี่น้องนอยรอบพิเศษ อ่าเฉพาะกิจก่อนนะครับพี่น้องเฉพาะกิจก่อนบนหนึ่งหกหกนะครับเฉพาะกิจ ล่าง นะครับพี่น้องล่าง อ่าเซียนขอนแก่นนะครับมองบ่เคยเห็นไปเลยนะครับพี่น้องเนาะอ่า ล่างสามเจ็ดนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นจอให้ไปที่เจ็ดสามนะครับมาสามเจ็ดอ่าก็ถือว่าเข่านะครับวิ่งเจ็ดนะครับเข้าไปที่จอเน้นๆไปที่เจ็ดสามมาสามเจ็ดนะครับก็ดีใจนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ตามแนวทางนะครับผมอ่ามามาต่อกันนะครับพี่น้องที่นอยรอบพิเศษอ่าครับผมนอยรอบพิเศษบนหนึ่ หนึ่งเจ็ดหก ล่างหกห้านะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับก็เข้าไปที่วิ่งเจ็ดนะครับบนนะครับวิ่งเจ็ดบน วิ่งรูดเจ็ดนะครับหรือใครนำไปเล่นสิบเก้ามาประตูนะครับก็มาที่เจ็ดหกหรือใครนำไปวิ่งรูดก็มาที่เจ็ดหกนะครับพี่น้องแล้วก็ ตรงที่เซียนขอนแก่นบอกว่าเอาเลขเด่นมาจับวินมาจับคู่กับที่ได้เป็นที่เซียนขอนแก่นบอกเจ็ดหกแล้วก็แปดหกนะครับพี่น้องตัวกันมาที่แปดหกกับเจ็ดหก มาที่ เจ็ดหกนะครับพี่น้องเนาะมาที่เลขกำลังวัน จับคู่กับเลขเด่นนะครับพี่น้องเนาะครับผมอ่ะ เราก็มาตามกันต่อนะครับน้อยรอบปกติเด้อครับพี่น้องน้อยรอบปกตินะครับบนนะครับพี่น้องบน สามห้าสองนะครับพี่น้อง สามห้าสองนะครับพี่น้องสามห้าสองล่าง แปดแปดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่ แปดแปดนะครับเข้าวิ่งรูดแปดบนนะครับก็มาที่แปดแปดนะครับผมแปดแปดล่างนะครับก็ดีใจน้ำพี่น้องคือเก่านะครับพี่น้องอ่า พี่น้องได้ก็ดีใจน้ำเด้อครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ มานำเสนอให้พี่น้องนะครับได้ตัดสินใจในการลงทุนนะครับพี่น้องครับเบิ่งไปก็ พิจารณาไปพร้อมนะครับพี่น้องอ่ะมาตามกันต่อครับผมอ่านอยรอบ วี ไอ พี บนนะครับ สี่เก้าหกล่างห้าสองอ่าสำหรับนอยรอบ วี ไอ พี วันนี้หลุดไปนะครับพี่น้องหลุดไปเด้อครับพี่น้องก็สรุปแล้วนะครับพี่น้องก็สรุปแล้วก็ ลาวสตาร์ก็เข้าไปที่เข้าบนนะครับ เข้าวิ่งบนแปดจับคู่แปดศูนย์ตรงๆแล้วล่างก็ ล่างก็มาที่ เจ็ดสองนะครับเซียนขอนแก่นเจาะให้ไปจับคู่ให้ไปที่เจ็ดสองมาสองเจ็ดนะครับก็ดีใจน้ำพี่น้องครับผมอ่ะ มาเฉพาะกิจนะครับพี่น้องเฉพาะกิจก็เข้าไปที่ สามเจ็ดนะครับล่างเซียนขอนแก่นให้เจ็ดสามมาสามเจ็ดก็เข้าไปที่สามเจ็ดนะครับพี่น้องนะเจ็ดสามนะครับผมแล้วก็มาน้อยรอบพิเศษนะครับเข้าวิ่งรูดเจ็ดนะครับจับคู่ที่เลขกำลังวันก็เจ็ดหกเหมือนเดิมนะครับพี่น้องค่ะถ้าไปนั่นไปจับวิ่งกันหรือว่าเอาเลขเด่น ประจำวันไปนะครับพี่น้องไปจับคู่ค่ะมาที่เจ็ดหกหรือสิบเก้าประตูก็มาที่เจ็ดหกนะครับวิ่งรูดเจ็ดนะครับพี่น้อง ก็ดีใจน้ำเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับน้อยรอบปกตินะครับบนก็ หลุดไปมามาดูที่ล่างนะครับ สำหรับล่างก็แปดแปดนะครับ เข้าไปที่เลขเบิ้ลแปดแปดก็ เซียนขอนแก่นก็จับคู่แปดแปดตรงๆนั่นแหละครับ กลับก็ไม่ได้เพราะว่าเลข เบิ้ลนะครับพี่น้องอ่ะก็ดีใจน้ำนะครับการสรุปแล้วนะครับดีใจน้ำพี่น้องคือเก่านะครับมื้อนี้ก็เฮงๆปังๆคือเก่านะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นหุ้นน้อยรวมนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับพี่น้องอ่าเฮามาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นนอยรวมนะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ พี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะครับ เรามาตามกันต่อสำหรับแนวทางนะครับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ทันกดติดตามเซียนขอนแก่นอย่าลืมนะครับพี่น้องกดติดตามไว้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะได้รับเลขเด็ดๆข่าวสารดีๆจากเซียนขอนแก่นคลายเครียดไปในตัวนะครับมี ทั้งความบันเทิงให้พี่น้องนะครับมาคลายเครียดนะครับผมคลายเครียดก็มา ร่วมสนุกกับเซียนขอนแก่นไปน้ำกันกับเซียนขอนแก่นนะครับสนุกไปน้ำกันเบิ่งเพื่อชมเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้องครับ อย่าไปคิดอย่างมากมายนะครับพี่น้องครับ ทำมือดีให้ดีที่สุดนะครับพี่น้องเนาะครับผมสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับอ่าเข้ามาเบิ่งไปพร้อมกันแนวทางวันที่ สิบเอ็ด เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เลขเด่นกำลังเลขเด่นนะครับประจำวันที่ อ่าสิบเอ็ด เดือนสามนะครับเด่นวิ่งรูด เก้ากับแปดนะครับมาอีกแล้วครับพี่น้องเก้ากับแปดนะครับผม ถ้าพี่น้องบ่มักกะผ่านด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นกับเสนออ่าเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับ มีเข่ามีรูดพี่น้องค่ะบ่ต้องคิดอย่างมากมายถ้าบ่ชอบกะผ่านนะครับพี่น้องครับถ้าบ่ชอบกะผ่าน ถ้าชอบกะจัดนะครับพี่น้องเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดเก้านะครับเขาจับคู่ไปที่เก้าแปดหนึ่งชุดนะครับเบิ้ลเก้าเก้าแปดแปดเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเลข วิ่งรูดของเซียนขอนแก่นนะครับหรือท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับอ่ะ เบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับเด่นวิ่งรูดเก้านะครับจับคู่ไปที่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่และก็เก้าห้านะครับพี่น้องครับ เด่นวิ่งรูดแปดนะครับพี่น้องเด้อเด่นวิ่งรูดแปดก็จับคู่ไปที่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่แล้วก็แปดห้านะครับพี่น้องอ่าสำหรับเด่นวิ่งรูดแปดเนาะครับเนาะสำหรับจอเน้นๆนะครับจอเน้นๆวิ่งรูดเก้านะครับจอเน้นๆนะครับจับคู่ไปที่จอเน้นๆนะครับพี่น้องอ่าเซียนขอนแก่นกับสีวงกลมให้ไปพร้อมเลยเนาะครับเนาะบ่เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นกับสีจอเน้นๆให้ไปเลยนะครับเด่นเด่นวิ่งรูดเก้านะครับจอเน้นๆไปที่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ตามมาด้วยเก้าเออเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่แล้วก็เก้าห้านะครับพี่น้องเนาะเซียนขอนแก่นก็เว้าผิดนะครับผมอ่า พูดผิดตลอดนะครับพี่น้องอ่าบ่เป็นหยังครับพี่น้องอ่าอภัยให้กันนะครับเนาะอ่าเสนอเป็นแค่แนวทางอ่าเซียนขอนแก่นอาจจะพูดผิดพูดถูกก็ต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับพี่น้องครับอ่า ยังบ่ทันเก่งคือเพิ่นบ่ทันคล่องคือเพิ่นครับคือบ่ได้คือช่องอื่นนะครับบ่ได้เก่งคือเพิ่นนะครับเพิ่งที่อาจสิมาวางแนวทางนะครับพี่น้องเพิ่งจะมาตั้งช่องใหม่ๆนะครับต้องขอโทษพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับผมสำหรับเด่นวิ่งรูดแปดนะครับ เจาะเน้นๆไปที่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้านะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปที่เน้นสี่คู่หน้านะครับแล้วก็เน้นสี่คู่ท้ายนะครับ เน้นสี่คู่ท้ายด้วยครับพี่น้องเด้อส่วนตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับพี่น้องตรงกลางเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับกันทุนนะครับพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นกับมื้อนี้นะครับก็นำมาฝากพี่ต้นน้องคือเก่า เจาะให้เน้นๆคือเก่านะครับพี่น้องเนาะบ่ต้องเครียดบ่ต้องซีเรียสนะครับ ทุกอย่าง มีทางแก้ไขนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ว่าถูกมื้ออื่นก็ถูกนะครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ว่าถูกมื้ออื่นก็ถูกนะครับเนาะอ่าถ้าตามบ่ <coughs> มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่น้องเนาะมีเขามีรุดนะครับสำหรับแนวทางนะครับพี่น้องครับอ่าบางที่ก็เออเบิ่งไปก่อนนะครับผมบางคนนะครับก็บอกว่าเบิ่งไปก่อนหรือว่าดูไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังครับอ่า ถ้าเขาชอบตอนมือใดชอบเวลาใดล่ะเขาจะก็จัดนะครับพี่น้องเนาะมันบ่มีมือเบิดง่ายๆครับเพราะว่ามันมาทุกมือครับพี่น้องครับมันมีทุกมือครับพี่น้องอ่าบ่ต้องย่านบ่ต้องบ่ต้องย่านว่ามันสิบ่มีให้เฮาเบิดเล่นครับเฮาสิสู้มันไหวบ่พี่น้องมันสิเฮาสิสู้มันไหวบ่ครับเออนั่นแหละที่สิ่งสำคัญก็คือเฮาสิสู้มันไหวบ่นั่นแหละครับก็คืออ่าอย่างน้อยๆนะครับเฮาต้องพิจารณานะครับพี่น้องเสนอไว้เป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องมันมีเข่ามีรุดนะครับพี่น้องครับผมอ่า สำหรับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปเด้อครับพี่น้อง เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องคืออ่าสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องก็นำมาฝากพี่ต้นน้องอ่ะก็สิยกให้พี่น้องแคปหน้าจอคือเก่านะครับพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอกันนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นอ่าสำหรับเลขเด่นกำลังวันหรือว่าเลขเด่น นี่ครับเลขเด่นเลขกำลังวันด้วยครับพี่น้อง เลขกำลังวัน หนึ่งสาม ห้าเจ็ดอ่าแม่นบ่ครับพี่น้อง อ่ะเลขกำลังวันมันตัวน้อยนะครับมัน <coughs> พื้นที่มันน้อยนะครับเซียนขอนแก่นขยับมานิดนึงมันก็เลยหล่นมาทางนี้นะครับผมมันเลยหล่นมาทางนี้มันก็เลยเหลือน้อยนะครับพื้นที่นะครับผมก็บอกพี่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 น้องๆพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเลขกำลังวันนะครับพี่น้องหนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับสามารถที่จะไปจับวินกันนะครับหรือว่า ข้างบนนะครับพี่น้องอย่าลืมตัวเด่นแล้วก็มาจับคู่กับตัวนี้นะครับพี่น้องได้นะครับผม มันก็มีอยู่แล้วนะครับ เจ็ดสามเจ็ดห้าส่วนตัวที่จะกันก็คือ เจ็ดห้าเจ็ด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 ก็เบิ้ลอยู่แล้วนะครับพี่น้องเนาะเจ็ดเจ็ดก็เบิ้ลอยู่แล้วอ่า มีแต่แปดเจ็ดอ่าแปดเจ็ดก็มีนะครับอ่า ตกลงก็คือ <coughs> จับเป็นที่เรียบร้อยนอกจากมาเขามาจับวินตรงนี้นะครับพี่น้องสามห้าสามเจ็ดประมาณประมาณนี้ครับสามห้าสามเจ็ดหรือว่าห้าเจ็ดนะครับหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดอย่างนี้ครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้ค่ะฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับพี่น้องเด้อ ครับผมสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด่นวิ่งรูดเก้ากับแปดจับคู่ชุดเด่นเก้า แปด เบิ้ลก็คือเก้าเก้าแปดแปดนะครับ เจาะเน้นๆไปที่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่แล้วก็เก้าห้านะครับผมส่วนวิ่งรูดแปดก็เจาะเน้นๆไปที่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่แล้วก็แปดห้าส่วนตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปกันทุนเลยครับพี่น้องเด้อ <coughs> บ่ต้องซีเรียสบ่ต้องเครียดครับผมอ่าอ่าเซียนขอนแก่นสิพาสนุกไปมือๆนะครับผม เดี๋ยวเซียนขอนแก่นกับสิพาลงคลิปสนุกสนุกสนานนะครับผมอ่าบ่ต้องซีเรียสบ่ต้องเครียดไผชอบกระจัดได้เอ้ยไผชอบกระจัดได้ครับสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมถ้าบ่ชอบกระพานนะครับพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ ใครอยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับพี่น้อง พิมพ์ใบไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็ใส่จุดนะครับพี่น้องแล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับมันก็สิเด้งขึ้นมานะครับให้เฮากดติดตามเอาไว้นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับจิ้มเข้าไปมันก็สิเด้งขึ้นมาแล้วครับ รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นสำหรับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี เก่าก็อาจสิรู้นะครับนะครับว่าเป็นยังไงเซียนขอนแก่นจอตรงไหนนะครับแต่ส่วน เอฟ ซี ใหม่นะครับที่ยังบ่ทันเห็นแนวทางบ่ทันเห็นเบิ่งแนวทางกับเซียนขอนแก่นกับเบิ่งให้จบคลิปเลยครับพี่น้องเด้อครับผมอ่าก็ฝากพี่ต้อนน้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอ่าสำหรับ อ่า แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับอ่า มื้อนี้ก็คือเก่านะครับพี่น้องสำหรับ อ่า เซียนเซียนนะครับ อาจารย์นะครับท่านใดที่อยากจะมาวางแนวทางในช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับอ่าก็เชิญนะครับพี่น้องเด้ออ่าใครอยากจะมาวางแนวทางในอ่าช่องของเซียนขอนแก่นนะครับก็ เชิญนะครับอ่าเดี๋ยวเซียนขอนแก่นก็สิเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องนะครับผมที่ได้อ่าบอกพี่บอกน้องนำนำเสนอกับพี่กับน้องต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางที่พ่อแม่พี่น้องให้มานะครับอ่า มื้อนี้ก็คือเก่านะครับประกาศคือเก่านะครับอ่าเซียนหรือว่า เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับที่มีแนวทางดีๆนะครับผมเด็ดๆคิดว่าสิเป็น แนวทางให้ครับพี่กับน้องทางช่องได้ครับมาด้วยครับนำเสนอเซียนขอนแก่นกับสินำมานำเสนอให้เป็นสะพานบุญครับพี่กับน้องทางช่องต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นกับ อ่า ฝากอ่า อ๋อเซียนขอนแก่นก็ลืมบอกไปนะครับอ่าโทรมาได้นะครับพี่น้องโทรมาได้ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม แปด เก้า แปด หนึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม แปด เก้า แปด หนึ่งนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับอ่าก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขนะครับขอให้เฮงๆปังๆไปน้ำกันงวดประจำวันที่ สิบเอ็ดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหุ้นนอยรวมนะครับเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยเฮงๆปังๆคือเก่านะครับพี่น้องครับอ่าก็ขอให้พี่น้องเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องเนาะสำหรับนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ